สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมเนียมจากสวนลุงเลิศนะครับ วันนี้ผมนั่งอยู่ที่สวนนะครับ มีประเด็นหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับคำถามยอดฮิตเลย ก็คือทำยังไงให้ใบเขียวทำยังไงให้ใบใหญ่ ดูแลยังไง นะครับ คือ ผมตอบไม่ได้จริงๆนะครับ ว่าทำยังไงให้ใบมันเขียว ทำยังไงให้ใบมันเขียวทำยังไงให้ใบมันใหญ่ตัวเนี้ยตอบยากมากนะครับแต่ถ้าเกิดถามว่าผมดูแลทุเรียนผมยังไง อันเนี้ยพอตอบได้นะครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะรวมนะครับ สิ่งที่ผม ดูแลอยู่ที่สวนไม่ว่าจะเป็น ปุ๋ย การให้ปุ๋ย การให้น้ำ การเก็บใบ การ เพิ่มธาตุอาหารทางใบนะครับ เดี๋ยว4อย่างเนี้ยผมรวมให้เลย 4ตัวเนี้ย <coughs> นั่นแหละครับ ขอไปครับ เป็นตัวที่ทำให้ทุเรียนเราใบเขียว นะครับ 1น้ำ 2ปุ๋ยทางดิน 3เก็บใบ ป้องกันโรคและแมลง 4ปุ๋ยทางใบ นะครับ 4อย่าง 4ปัจจัยหลัก ที่ทำให้ทุเรียนของเราเนี่ย ใบมีความเขียวนะครับ โอเค เดี๋ยวเริ่มกันเลย 1 การให้น้ำที่สวนนะครับ ข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมจะพูดในคลิปนี้เป็นสิ่งที่ผมกระทำจริงอยู่ที่สวน นะครับทำอยู่ที่สวนเลย 1 ให้น้ำผมให้ทุกเช้านะครับ ให้ทุกเช้า วันหนึ่งประมาณ 5-10 นาที นี่ให้ถ้าเกิดให้ทุกเช้านะครับ แต่ถ้าเกิดวันเว้นวันเนี่ยจะ 30 นาที ต่อวันต่อครั้งนะครับ ให้วันนี้ 30 นาที พรุ่งนี้พักวันต่อไป 30 นาที แต่ถ้าเกิดเราให้วันนี้ 10 นาที พรุ่งนี้ 10 นาที มะรืน 10 นาที อย่างนี้นะครับ ให้ทุกเช้า และปุ๋ยทางดิน ปุ๋ยทางดินผมต้องขอบอกก่อนว่า ผมจะใช้อยู่ 3 ตัวหลักๆนะครับ ปุ๋ยทางดินก็จะมีปุ๋ยอินทรีย์ อินทรีย์เคมี แล้วก็ปุ๋ยเคมี นะครับ ซึ่ง ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยผมจะใช้มูลไก่นะครับ แล้วก็ปุ๋ยคอก ตัวนี้ผมจะใส่รอบนอกทรงพุ่มด้านนอกนะครับ จะใส่ทุกๆ2เดือนนะครับ ทุกๆ2เดือน ทุก2เดือนใส่ต้นหนึ่งก็บางๆไม่ต้องเยอะ ท่านใส่ไปเลยนะครับ รอบนอกทรงพุ่ม ใส่แล้วตัวท่านคิดว่าใส่น้อยถูกต้องครับ แต่ถ้าเกิดใส่แล้ว เยอะจังผิดครับ เอาความรู้สึกตัวเอง เอาความดูแลตัวเองเลยนะครับ ต้นหนึ่งประมาณ2กิโล ต้นใหญ่ๆข้างหลังผมเนี่ยนะครับประมาณ2กิโลต้นเล็กหน่อยก็เบาลง นั่นคือปุ๋ยอินทรีย์ ส่วนปุ๋ยอินทรีย์เคมีอินทรีย์เคมีผมจะให้ทุกๆ20วันครั้งหนึ่งนะครับอินทรีย์เคมีก็จะเป็นมีอินทรีย์ด้วยมีเคมีด้วยอยู่ในถุงเดียวกันสูตร633นะครับ ปริมาณอินทรีย์วัตถุเป็น สัตว์ปีกนะครับไปหาดูนะครับมีหลายเจ้าหลายยี่ห้อเหมือนกัน ส่วนปุ๋ยเคมี จะ เป็นสูตร16เสมอบวกกับ15แคลเซียม1500นะครับกระสอบละ25กิโล ก็2เดือนครั้งหนึ่งเหมือนกันนะครับ ตัวเนี้ย2เดือนครั้งหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็ การเก็บใบนะครับก็คือการดูแลรักษาใบ ฉีดยาแมลงฉีดยาเพลี้ยฉีดยาเชื้อรานะครับ เดี๋ยวผมจะยกให้อยู่2กลุ่มนะครับผมจะใช้อยู่2กลุ่มนี้ก็คือกลุ่มอินทรีย์กับกลุ่ม สารเคมี สารเคมีนั้น ผมจะใช้ในช่วงหน้าแล้งแล้วก็หน้าหนาวนะครับ ส่วน จุลินทรีย์ผมจะใช้ในช่วงหน้าฝน นะครับ ก็มีหน้าฝนก็มีเสริมเคมีบ้างในช่วงที่แมลงลงหนักๆนะครับ อย่างตัวอย่างแรกเลยถ้าเกิดคุมเพลี้ย เอาเป็นหน้าฝนก่อนนะครับหน้าฝนเนี่ยผมจะใช้คุมเพลี้ยเนี่ยจะเป็น บิวเวเรียนะครับเชื้อราเนี่ยจะเป็น trichoderma ให้ทางดินนะครับบิวเวเรียฉีดทางใบแล้วก็เมทาไลเซียมเป็นป้องกันแมลงนะครับก็ฉีดทางใบเหมือนกัน แล้วก็ ส่วน อินทรีย์พวกนี้ จุลินทรีย์พวกนี้ จะฉีดทุกๆ10วันครั้งหนึ่งหรือ15วันครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเอาไม่อยู่ก็ต้องได้พึ่งสารเคมีบ้างนะครับก็ต้องดูกันหน้างานกันอีกทีหนึ่งแล้วก็ถ้าเกิดเป็นเคมีเลยตัวนี้ผมก็ตอบได้ยากว่าใช้ตัวไหนกันแน่ถึงจะดีนะครับเพราะว่าการดื้อยาของแต่ละสวนแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันเอาเป็นว่าที่สวนผมใช้อยู่แล้วกัน อะบาเมกตินบวกไซเพอร์ตัวนี้จะป้องกันแมลงแล้วก็เพลี้ยได้บ้างนะครับ แล้วก็ เมทาเล็กซิลตัวนี้จะเป็นป้องกันเชื้อรา ทางภาคพื้นดินนะครับนี่คือในช่วงหน้าแล้งนะครับ หน้าแล้งแล้วก็หน้าหนาวที่ผมใช้อยู่นะครับ ส่วนทางใบป้องกันเชื้อราผมจะใช้ไซม็อกซานินแล้วก็แมนโคแซฟนะครับ2ตัวนี้บวกกันเป็นแก้ปัญหาพวกลาน้ำค้างที่เป็นจุดเป็นจุดใบเหลืองๆนะครับ ผมจะใช้ตัวนี้แก้ไขปัญหานะครับ แล้วก็ การให้ปุ๋ยทางใบนะครับเป็น ปุ๋ยทางใบเนี่ยผมจะไม่ให้เป็นธาตุอาหารหลักนะครับ ไม่ให้เลยธาตุอาหารหลัก NPK เนี่ย จะเป็นปุ๋ยเกล็ดเนี่ยผมจะไม่ เอามาละลายน้ำแล้วก็มาฉีดนะครับ ไอปุ๋ยเกล็ดตัวนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีให้ต้นมันใหญ่กว่านี้ก่อนนะครับ ผมทางใบเนี่ยผมจะให้เป็นจุลธาตุนะครับกับธาตุอาหารรองไปลองไปศึกษากันดูนะครับว่าจุลธาตุมีอะไรบ้างธาตุอาหารรองมีอะไรบ้างก็ฉีดเข้าไปอย่างละนิดอย่างละหน่อยไม่ต้องเยอะไม่ต้องบ่อยด้วยนะครับ แล้วก็ฮอร์โมนเร่งยอด ฮอร์โมนเร่งยอดจะใช้เป็นจำพวกกรดอะมิโนนะครับกรดอะมิโนก็มีหลายเจ้านะครับหลายเจ้าเหมือนกันลองศึกษาดู ก็ผสมกันเลยกรดอะมิโนกับจุลธาตุธาตุอาหารรองเนี่ยผสมกันในขวดเดียว ฉีดปุ๊บ สารอาหารเก็บไว้ที่ใบแก่พร้อมถอดยอดด้วยนะครับ ก็ผมทำอยู่ที่สวนในลักษณะอย่างนี้นะครับ ส่วน NPK ผมจะให้ทางพื้นดินอย่างเดียวจะไม่เอาไปฉีดทางใบนะครับ หมดแล้ว นะครับเท่านี้ครับ ใบของท่านก็จะสวย ก็จะเขียว ต้นก็จะสมบูรณ์ โรคราก็จะน้อยนะครับ เนี่ยแหละคือสิ่งที่ผมจะบอก มันตอบไม่ได้แล้วว่าใส่ปุ๋ยตัวนี้แล้วใบจะเขียว ใส่ฮอร์โมนตัวนี้แล้วใบจะเขียว คือทุกสิ่งทุกอย่างมันสัมพันธ์กันหมด นะครับ สมมุตินะผมสมมุติให้ฟัง สมมุติว่าท่านมีฮอร์โมนตัวหนึ่งดีมากๆหรือแม้แต่ท่านจะใช้กับของผมเนี่ยที่ผม ใช้อยู่ที่สวนเนี่ย หลายท่านอาจจะมองว่าโอ้ยทำไมสวนคุณเนมใบเขียวจังอยากได้ปุ๋ยน้ำที่คุณเนมใช้อยู่มาใช้ด้วยจัง ก็สั่งกับผม พอผมส่งให้อู้ดีใจทุเรียนเราจะเขียวแล้วเพราะว่าได้ใช้ปุ๋ยน้ำกับฮอร์โมนตัวเดียวกันกับที่คุณเนมใช้ ไม่ใช่ครับท่านคิดผิด วิธีการมันต้องคล้ายคลึงกันด้วยการดูแลมันต้อง match มันต้องดีทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับถ้าเกิดท่านจะพึ่งแต่ฮอร์โมนทางใบอย่างเดียว ผิดครับ ผิดมหันต์เลย สมมุติได้ฮอร์โมนดีตัวหนึ่ง ฉีดแล้วใบเขียว แต่ท่านเก็บใบไม่อยู่ ด้วยโรคราโรคแมลง นะใบก็เสียหายไปแล้วนะครับจบเลยนะครับสิ่งที่เราวาดฝันไว้ ท่านมีปุ๋ยดี ใส่แล้ว ถอดยอดดีมากเลยนะครับยอดออกมาสวยเลย มันต้องเขียวแหละยอดออกมาสวยมันต้องเขียวเรามีปุ๋ยดีเรามีฮอร์โมนดี ใส่ปุ๋ยปุ๊บแทงยอดออกมา กลางเป็นเพสลัดฉีดปุ๊บใบเขียวสวยแล้ว เชื้อราลง แมลงกิน เพลี้ยลง จบเหมือนกัน นะครับดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันสัมพันธ์กันหมด ไม่ว่าจะเป็นการให้น้ำนะครับ ใบเยอะใบใหญ่ แลกมาด้วยอะไรครับ การคายน้ำที่เยอะ การกินอาหารที่เยอะ น้ำต้องถึงนะครับ ปุ๋ยต้องได้ อย่างเงี้ยครับ มันสัมพันธ์กันหมดเลย ให้น้ำได้ ปุ๋ยทางดินได้ นะครับ ปุ๋ยทางใบได้ กำจัดศัตรูพืชได้ 4 อย่าง นะครับ ท่านต้องทำท่านอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องที่จุกจิกยุ่งยาก ถ้าเกิดใครฟังแล้วนะครับ มองว่าจุกจิกจัง เยอะจัง ยุ่งยากจัง หยุดครับ หยุดความคิดที่จะปลูกทุเรียนไว้ได้เลยนะครับ มันต้องทำอย่างนี้ นี่คือ basic นะครับ basic มากๆเลย สิ่งที่ผมพูดในคลิปนี้มันเป็นเรื่องที่ basic มากๆนะครับ advance กว่านี้ ผมก็ต้องได้ศึกษาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจากกูรูอาจารย์คนที่มีประสบการณ์ มากกว่าคนที่ทำมาหลายๆสิบปี แล้วค่อยมาประยุกต์ใช้ในพื้นที่ของตัวเอง นะครับ มีเท่านี้ครับผม สิ่งที่จะทำให้ทุเรียนท่านใบเขียวไม่เยอะเลยใช่ไหมครับนิดเดียวเอง4ขั้นตอน4อย่าง แต่ทำยากมากนะครับ ยากมากเลย4ตัวเนี้ย ท่านใดที่คิดจะปลูกทุเรียนเกิน100ต้นขึ้น เตรียมหาคนงานครับผม เกิน100ต้นขึ้นเนี่ยเตรียมเหนื่อยได้เลย นะครับ ยุ่งยากมากเลย มีหลายเจ้าเหมือนกัน เดี๋ยว หมดแล้วนะครับสาระตอนนี้เป็นเรื่องที่คุยกันเล่นๆนะครับ หมดละสาระ10 นาที หลายเจ้านะครับ โทรมาสอบถามทั้งให้ผมไปหา ทั้งมารับผมที่สวนเพื่อไปดูสวนช่วยนะครับ โอ้ตกใจนะครับ 1,000 ต้นนะครับผม300ต้น500ต้น โอ้ยมองไปสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ30-40 ไร่50 ไร่ก็มีบางเจ้านะครับ ถามว่าดูแลกี่คน2ตายายเกษียณแล้ว หรือแม้แต่2ผัวเมีย นะครับ2คู่ สามีภรรยา ดูแลช่วยกัน เหนื่อยครับ ผมยังนึก ยังไงอะนึกถึงอนาคต สิ่งที่ท่านจะต้องเจอไว้รอแล้ว โอ้ทุเรียน ท่าน น่าจะรู้ตัวนะครับถ้าเกิดดูคลิปอยู่ <laughs> เจ้าของสวนที่ผมพูดถึงน่าจะรู้ตัวอยู่ ผมนี่เหนื่อยแทนนะครับ เยอะขนาดนั้น โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็อยากฝากถึงท่านที่คิดอยากจะปลูกทุเรียนใหม่ ก็อยากให้ ใจเย็นๆลงหน่อยนะครับ พยายามอย่าปลูกเยอะ เอาสัก 30 40 50 ต้นกำลังดีนะครับ อย่าให้ถึง100ต้นเลยมันเหนื่อยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ท่านใดที่จะเข้ามาชมสวนตอนนี้ก็ งดไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอสาธารณสุขประกาศ เปิดพื้นที่เมื่อไหร่นะครับ ให้มันเป็นสีเขียวก่อน ผมถึงจะ ประกาศแจ้งให้ทราบนะครับ ท่านใดที่อยากจะเข้ามาหาผมที่สวนนะครับมาเที่ยวที่สวน โอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ